สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมครับวันนี้นะครับผมก็นะครับจะพาทุกท่านมาดูนะครับสินค้าแล้วก็นะครับเหรียญที่ท่านผู้ชมทางบ้านและก็ FC ของเราได้ส่งมาขายนะครับว่ามีอะไรและทำไมถึงรับซื้อนะครับมีหลากหลายคำถามนะครับมีหลากหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับว่าทาง Siam Channel นั้นซื้อจริงหรือเปล่ามีใครขายได้ไหมเกิดความไม่มั่นใจเนื่องจากว่านะครับหลายๆคนเพิ่งมาติดตามและยังไม่เคยค้าขายกับเรานั่นเองนะครับยืนยันว่าเราซื้อจริงนะครับเราซื้อจริงๆนะครับขอแค่ทุกท่านเนี่ยนะครับมีในสิ่งที่เราต้องการรับซื้อนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลในคลิปวิดีโอนะครับจึงขอแนะนำว่าท่านที่มีความประสงค์อยากจะค้าขายกับเราจริงๆนะครับรบกวนนะครับฟังข้อมูลให้ดีเนื่องจากว่าเหรียญหรือธนบัตรนี่บางรุ่นเนี่ยดูคล้ายๆกันแต่มีข้อแตกต่างมีจุดข้อสำคัญที่สามารถขายได้นะครับในส่วนของนะครับที่เราซื้อมานะครับนี่จากกรุงเทพมหานครนะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับดูนะครับนี่คือข้อมูลการรับซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องนะครับให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าสิ่งที่เรารับซื้อนั้นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อนๆส่งมาขายนั้นมีอะไรนะครับคือ Siam Channel จะซื้อของเนี่ยนะครับก็คือเฉพาะที่รับซื้อถ้ารับซื้อแล้วจะส่งที่อยู่ให้นะครับ นี่ฮะนี่นะครับนี่นะฮะ โอ้โหมี หน้าบัญชีมาเลย <laughs> คุณพี่ก็ล่อเอาหน้าบัญชีจริงๆมาเลยนะครับไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับแค่จดมาก็พอนะ นี่ <laughs> นี่นะครับโอ้โหนะฮะ <laughs> โอ้ยเนี่ย เล่นเอาหน้าบัญชีแบบนี้มาเลยขออนุญาตปิด <laughs> โอ้นะคุณพี่ขออนุญาตปิดนิดนึงนะเล่นฉีกมาเลยนะฮะฉีกหน้าบัญชีมาเลยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับพี่ไม่ต้องขนาดนั้นแค่เขียนนะครับเพราะว่าเราก็เวลาเราซื้อเนี่ยเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยนะฮะได้ส่งมาแล้วก็นะครับอ่าให้เขียนเลขบัญชีมาด้วยเพื่อทำการโอนตังได้ง่ายนะครับอันนี้เพื่อนๆเล่นล่อแบบล่อหน้าบัญชีมาเลยไม่ต้องทำขนาดนี้นะแค่เขียนก็พอแล้วนะครับ <coughs> ในส่วนของเหรียญที่เรารับซื้อนะครับมีเหรียญอะไรบ้างนะครับ นี่นะฮะเหรียญหนึ่งนะครับที่เรารับซื้อนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเรารับซื้อนะ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับเหรียญแรกนะครับมีเป็นถุงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแกะไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> ผมก็แอบขำนะคุณพี่เล่นล่อแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับมีเหรียญอะไรบ้างที่เรารับซื้อเข้ามานะครับ ก็นะครับมีในส่วนของเหรียญอะไรนะครับเนี่ย อันนี้อันนี้เป็นเหรียญชำรุดนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้เป็นเหรียญชำรุดนะ คือเห็นเป็นแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะครับไม่ต้องอ่า ไม่ต้องส่งมานะมันมันเป็นคราบเฉยๆนะครับเป็นคราบเขม่ามันไม่มีอะไรเลย นะครับไม่มีอะไรเลยเหรียญนี้นะฮะ หลายคนเข้าใจผิดนะครับอาจจะไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญถัดมาเป็นเหรียญอะไรนะฮะ อ่าเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับอืมส่งปีสี่สี่ห้าสิบสตางค์ไม่มีราคานะครับ ปีสี่สี่ห้าสิบสตางค์ไม่มีราคานะครับ ที่มีราคาคือยี่สิบห้าสตางค์นะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ เหรียญถัดมานะครับขออนุญาตนิดนึงนะจะได้ให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าเราซื้อเหรียญอะไรเข้ามาบ้างนะครับ นี่เหรียญอะไรฮะเนี่ย นี่อย่างนี้เหมือนกันนะครับเหรียญเหรียญที่ที่ส่งมานะครับอย่างอย่างเหรียญหนึ่งบาทนี่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนี่นะครับถ้าหมุนแล้วปรากฏว่าด้านหลังกับด้านหน้ากลับกันแบบนี้เนี่ย ต้องบอกว่าไม่มีราคานะ โอ้ส่งเหรียญมาเนี่ยอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะฮะท่านต้องดูรายละเอียดของเหรียญให้ดีนะฮะอย่างนี้นะฮะนี่หัวกลับอย่างนี้ไม่มีราคานะครับไม่มีราคานะ เพื่อนๆเข้าใจผิดนะครับส่งเหรียญแบบนี้มานะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับ โอ้แล้วเลยนะครับอันนี้อันนี้ส่งอย่างนี้มาจบเลย นะครับจบเลยนะ แสดงว่านะครับคุณพี่ไม่ได้ส่งเหรียญที่เรานี่คือ นี่คือสิ่งที่นะครับอ่าท่าน ผมเข้าใจเลยนะครับเพราะว่าส่งเหรียญครุฑอย่างนี้มา ผมเข้าใจเลยนะครับสำหรับเจ้านี้นะครับขออนุญาตนะฮะผมอ่านชื่อเลยแล้วกัน ผมเข้าใจเลยนะครับว่าว่าท่านลักไก่ นะฮะพี่อ่า ชัยทิศโกศลกิจสกุลนี่นะฮะ ชัย ทิศโกศลกิจสกุลนี่นะครับคือลักไก่เลยนะครับ อย่างนี้ไม่โอเคนะครับไม่โอเคนะ ส่งเหรียญไม่มีราคามาหาผมนะครับอ่า ก็คือเหรียญที่ผมประเมินไปถ้าสมมติว่าเขามีที่อยู่นี่ฟังให้ดีนะครับถ้ามีที่อยู่ของผมได้เนี่ยก็คือเหรียญที่ผมรับซื้อแสดงว่าเหรียญที่ผมรับซื้อเนี่ยพี่เขาไม่ส่ง เลยส่งเหรียญที่ไม่มีราคาหรือว่าราคาต่ำๆอย่างเงี้ยฮะ นะครับราคาต่ำๆอย่างนี้มาหาผมนะฮะ อย่างเหรียญครุฑเฉียงเนี่ยที่มีราคาสูงนี่คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เท่านั้น นะครับไม่ไม่ใช่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อย่างนี้ นะครับเล่นลักไก่กันนะครับแสดงว่าเหรียญที่ผมประเมินไปในราคาที่สูงเขาไม่ส่งนะครับเขาส่งเหรียญที่ไร้ราคาอย่างนี้มานะเหรียญเหรียญถือว่าแบบไม่มีราคาเลย ไม่โอเคนะครับอันนี้คือเปิดกันสดๆนะฮะไม่โอเคนะผมฝากด้วยนะครับถ้าลักไก่ผมแบบนี้นะครับระวังผมจะไม่ซื้อขายด้วยนะครับเพราะเหรียญที่มีราคาไม่ส่งมานะครับเอาเป็นว่าเหรียญที่มีราคาเนี่ยพี่เขาไม่ได้ส่งมาให้เขาเอาเหรียญที่ไม่มีราคามาให้นะครับอย่าหาทำนะครับเพื่อนๆครับอย่าหาทำนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ซื้อขายด้วยนะครับในภายภาคหน้าถ้าเกิดว่าท่านส่งเหรียญที่ไม่มีราคามาหาเรานะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีเหรียญที่เราประกาศรับซื้อนะครับหรือว่ามีราคาก็แอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าจะขายไม่ได้ถ้าเกิดเรารับซื้อเราจะมีการประเมินราคากลับเพื่อนๆต้องส่งมาด้วยนะครับอย่าเอาเหรียญอื่นมาแทนในสิ่งที่เรารับซื้อนะครับ ไลน์ ไอ ดี โชว์อยู่บนหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราก็จะส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์อย่างชัดเจนนะครับไปให้ท่าน ท่านก็ส่งกลับมาหาเรา แล้วเราก็มาตรวจสอบอย่างนี้อันนี้นะครับเห็นไหมฮะโดนลักไก่เลยนะครับโดนลักไก่เลย นะฮะถ้ามีราคาผมซื้อแน่นอนท่านไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องทำใบรับรองด้วยนะครับ นะครับอ่าแต่ว่าขออย่างเดียวเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อกันก็พอนะครับแล้วก็ตั้งใจดูคลิปวิดีโอของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จในการรับเหรียญราคาสูงนะครับเอาเป็นว่านะครับก็ไงเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปเดี๋ยวจะส่งกลับให้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ